สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก็อยู่ในช่อง Xenon Hub กันนะครับผมซึ่งผมก็ไม่ได้ลงคลิปเกี่ยวกับเรื่องข่าว หรือว่าสถานการณ์ตัวรันเนี่ยนะครับมาค่อนข้างที่จะเป็นเดือนแล้วนะครับผมก็ขอบคุณร้านเสียไม่ได้ก่อนเลยแล้วกันนะครับก่อนที่เราจะแบบเข้าไปรับชมกันนะครับว่าร้านเสียไม่ได้เนี่ยนะครับเขาก็สปอนเซอร์คลิปวิดีโอนี้มาด้วยนะครับผมก็ร้านเขานะครับบริการจำหน่าย ID VALORANT นั่นเองนะครับเราสามารถที่จะแบบไปลองซื้อกันได้นะครับซึ่งราคาก็เริ่มต้นแค่แบบว่าประมาณ 30 บาทขึ้นไปเองนะครับผมก็จะมี ID VALORANT ที่แบบว่าเปลี่ยนไม่ได้หรือว่าเปลี่ยนได้ หรือว่าจะเป็น ID VALORANT เนี่ยที่แบบว่าเป็น full set ก็มีนะครับ หรือว่าจะเป็นสุ่มก็มีนะครับผม หรือว่าขาย ID ที่สามารถเล่นได้ถาวรเนี่ยนะครับ ก็คือก็มีเช่นกันนะครับผมเดี๋ยวคุณผู้ชม ซึ่งลิงก์ร้านเสียไม่ได้นะครับ อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ซึ่งมีคนซื้อมากกว่า 40,000 คนเลยนะครับผมนะคุณผู้ชมฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเข้าสู่เนื้อหาเกี่ยวกับตัวรันที่ใช้งานได้ก่อนในตอนนี้แล้วกันนะครับผมนะคุณผู้ชม โอเค ซึ่งผมก็ทำ Discord นะครับ Discord หนึ่งนะที่แบบว่ามีรายละเอียดแล้วก็มีลิงก์ดาวน์โหลดตัวรันต่างๆเนี่ยนะครับ มีครบหมดแล้วนะครับคุณผู้ชมเนี่ยนะครับ สามารถที่จะคลิกลิงก์เข้ามาได้เลยนะครับ ซึ่งลิงก์นะครับอยู่ใต้คลิปวิดีโอเช่นกันนะครับ ก็จะเป็นเซิร์ฟที่มีชื่อว่า Kirito นั่นเองนะครับผม พอเราเข้ามาแล้วนะครับ ไม่ต้องยืนยันตัวตนนะครับ ก็คือจะเห็นทุกห้องเลยนะครับ ก็จะง่ายต่อคนดูที่เข้ามาเนาะนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูกันก่อนเลยนะครับ ว่าตัวรันที่ใช้งานได้ตอนนี้นะครับ มีตัวรันอะไรบ้างนะครับผมนะตัวรันแรกเลยนะครับ ที่ทุกคนเนี่ยต้องรู้จักกันแน่นอนนั่นคือตัวรัน Fluxus นะครับ Delta X Codex แล้วก็ตัวรัน Electron นะครับ เพราะว่าอยู่คู่กับพวกเรามานานนะครับสำหรับลูกค้าเก่านะครับ ที่แบบว่าสงสัยว่าตัวรันบนคอมเนี่ยมันใช้ไม่ได้หรอพี่ คือต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าผมทำข่าวเรื่อง Roblox เลยนะครับ ค่อนข้างที่จะหลายรอบมากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วแบบว่าถ้าให้ผมแบบ รวบสรุปสั้นๆ ก็คือว่าคือตอนนี้นะครับตัวรันบนคอมเนี่ยใช้งานไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าโดน Roblox เนี่ยนะครับเพิ่ม anti cheat เข้ามา anti cheat ก็คือตัวกันโปรนะครับ ตัวกันโปรใหม่เข้ามาปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็แบบว่าไม่มีตัวรันบนคอมไหนเนี่ยสามารถที่จะแบบว่าไปใช้งานกับ Roblox บนคอมได้เลยนะครับ แต่ในปัจจุบันตอนนี้นะครับ ก็วันนี้วันที่ 22 ใช่ไหมครับ ใกล้วันคริสต์มาสแล้วนะครับผมคุณผู้ชม ผมอยากให้ทุกคนจำไว้อย่างหนึ่งนะครับว่า ถ้าผมพูดอะไรไปในตอนนี้นะครับ ก็คือในช่วงของวันที่คริสต์มาสเนี่ยนะครับ ก็คือตอนนี้เท่านั้น ถ้าคลิปเนี้ยเก่ามากกว่า 1-2 เดือนขึ้นไปนะครับ ผมแนะนำว่าให้คุณนะครับไปดูช่องผมนะครับ ว่าผมลงข่าวหรือว่าลงอะไรหรือเปล่า อยากให้ไปดูคลิปใหม่มากกว่าดูคลิปตอนนี้นั่นเองนะครับ แต่ว่าใครที่แบบว่าเพิ่งดูวันนี้หรือว่าดูสัปดาห์เนี้ยก็แบบว่าก็น่าจะแบบว่าข่าวแบบตรงกันหมดนะครับผมนะคุณผู้ชม ผมก็พยายามให้แบบว่าข่าวมัน เงียบๆก่อน ผมค่อยทำคลิปนะครับ เพราะว่าแบบเผื่อมีอัปเดตอะไรเข้ามาเพิ่มเติมอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวคนดูก็จะแบบเข้ามาดูบ่อยนะครับผมนะคุณผู้ชม โอเค เราก็จะพูดให้ฟังก่อน ตัวรันบนคอมตัวนี้มีตัวรันเดียวที่สามารถใช้งานได้นั่นคือตัวรัน Electron นะครับ ซึ่งตัวรัน Electron ถามว่ามันดีไหมนะครับ ถ้าเทียบกับ ตัวรันอื่นๆนะครับ ที่ผ่านมาคือต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าไม่มีตัวรันไหนที่สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ มันมีแค่ตัวรันตัวเดียวที่สามารถใช้งานได้ แต่ว่ามัน down ครับ มัน down ก็คือว่ามัน ตอนนี้เขาไม่ให้ใช้นะครับ คือตอนแรกเนี่ยเขาเปิดให้ใช้งานแล้วนะครับ พอผ่านไปหลาย ๆ วันเข้าเนี่ยนะครับ แล้วคนที่ใช้ตัวรัน Electron ของเขาเนี่ยนะครับ มันโดนแบนแบบว่าแบน1วันนะครับ เป็นการตักเตือนจาก Roblox เพราะว่า Roblox เนี่ยมันตรวจจับ Electron ได้นะครับ เขาก็เลยเรียกว่า down นะครับ หรือคือแบบว่าปิดไม่ให้ใช้งานไปก่อนนั่นเองนะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ 7 ประมาณ 8 วันได้แล้วนะครับซึ่งตอนนี้ตัวรัน Electron เนี่ยก็ยังไม่ให้เปิดใช้งานเลยนะครับผมนะคุณผู้ชม ถามว่าเราสามารถที่จะโปรได้ที่ไหนบ้างในตอนนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าเราโปรได้แค่บนมือถือเท่านั้นนะครับผม ถามว่าคอมอย่างเราเนี่ยนะครับ สามารถที่จะโปรได้ไหมโปรได้ครับ โดยเราจะใช้แอปจำลองนั่นเองนะครับผมนะคุณผู้ชมฮะ ซึ่งใครอยากรู้วิธีการติดตั้งแอปจำลอง แล้วก็ตัวรันที่ผมแนะนำนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูคลิปวิดีโอแจกตัวรันมือถือ Android ฟรีได้เลยนะครับ ซึ่งสามารถทำได้ทั้งมือถือแล้วก็บนคอมนั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็สอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถที่จะไปดูได้เลยนะ เพราะว่าคลิปนี้ถึงแม้ว่ามันจะ 4 สัปดาห์ที่แล้ว แต่ว่ามันก็ยังเป็นวิธีเดียวกันนะครับผม ส่วนลิงก์ Discord ก็คือลิงก์ Kirito นะครับ แค่เข้ามาแล้วกดโหลด Fluxus เนี่ยนะครับ ก็คือจะมีลิงก์แปะให้เรียบร้อยหมดแล้ว ซึ่งผมก็จะอัปเดตลิงก์ให้ ทุกๆ สัปดาห์นะครับผมนะ แอปจำลองที่ผมแนะนำนะครับ แอปจำลองก็ผมเคยแนะนำไปคลิป 4 สัปดาห์ก่อนนะว่าเป็น LD Player นะครับ แต่ใจจริงนะครับ ผมก็แนะนำอยู่ 2 ตัวนะครับ ก็คือตัวส่วนของ Mumu Player กับ LD นะครับ ถามว่าตัว BlueStacks MEmu หรือว่า Game Loop หรืออะไรก็ตามนะครับ มันดีไหมเอาจริงๆนะ ผมไม่ได้เจาะลึกอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ถ้าแบบความรู้สึกเนี่ยนะครับ ผมแค่รู้สึกว่าผมแค่อยากเลือกใช้ Mumu Player กับ LD Player ซะมากกว่านะครับ เพราะว่าทั้ง2ตัวนี้นะครับ มันก็กินทรัพยากรน้อยนะครับ หลังจากที่ผมลองเปิดมา 4 ตัวนะ แล้วผมก็ลองแบบเช็ค CPU เช็ค RAM เช็คอะไรอย่างเงี้ยนะครับ รู้สึกว่า Mumu กับ LD เนี่ยนะครับ ก็คือใกล้เคียงกันนั่นเองนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าอยากแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยนะครับ ใช้ 2 ตัวนี้ดูนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็น 12 นะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น Android 9 นั่นเองนะครับผม ถามว่าแบบอันไหนมันน่าใช้กว่ากันอ่ะ มันเปิดหลายจอได้ไหมมันเปิดหลายจอได้ทั้งคู่นะ ทั้งคู่แบบว่าปรับได้หมดกันหมดเลยนะฮะ คือ setting เนี่ยนะครับ ผมรู้สึกว่า setting ของ LD Player เนี่ย มันค่อนข้างที่จะปรับได้เยอะกว่านะครับ รวมถึง Custom CPU นะครับ ตรงเนี้ยมันปรับได้ถึง 24 เลยนะครับ แต่ถ้าเทียบกับ LD Player เนี่ย คุณผู้ชมมันสามารถปรับได้สูงสุดแค่ 8 นะครับ แต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยนะครับ เราก็ปรับแค่4ถึง8 อยู่แล้วนะครับ เราไม่ได้ปรับถึง 24 อะไรขนาดนั้นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราแบบว่า ถ้าแบบเอาตามความเป็นจริงนะ ถ้าคุณเปิดหลายจอเนี่ย ก็อาจจะเปิดแค่ 4 หรือว่า 2 ด้วยซ้ำแต่ถ้าคุณเปิดจอเดียวนะครับ ก็อาจจะปรับไปแค่ 8 ก็พอนะครับ ไม่จำเป็นต้องแบบปรับไปถึง 10 12 อะไรเงี้ยนะครับ คือการที่จะปรับ 12 ถึง 24 ได้นะครับ มันขึ้นอยู่กับ CPU คุณนะ ถ้า CPU คุณแพงแล้วบอกว่าคุณซื้อมาดีเนี่ยนะครับ ก็คือมันสามารถที่จะปรับได้สูงมากๆเลยนะครับผมนะคุณผู้ชม แต่ว่า เอาจริงๆเวลาฟาร์มนะครับเราเอาแค่ 30 frame rate ก็พอนะครับไม่จำเป็นต้อง 60 frame rate ก็ได้นะครับการที่ทำให้ 60 frame rate เนี่ยนะครับมันก็ทำให้การใช้งานของคอมเนี่ยมันใช้มากขึ้นนั่นเองนะครับผมแนะนำว่าแค่ 30 frame rate ก็พอแล้วถึงแม้ว่ามันจะขัดลูกตาคุณก็ตามนะครับว่าแบบว่ามันกระตุกอ่ะมันฟาร์มไม่ราบรื่นอ่ะแต่เอาจริงๆแล้วแบบ 30 frame rate เนี่ยครับมันไม่ได้มีผลทำให้การฟาร์มเนี่ยมันช้าลงนะครับผมคุณผู้ชมอะยกเว้นว่าตั้งแต่ 15 frame rate 10 frame rate 5 frame rate นะครับอันนี้มันก็ทำให้ฟาร์มช้าลงอยู่แล้วนะครับผมนะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวผมจะแปะข้อความอธิบายให้แล้วกันว่า 15 frame rate เนี่ยนะครับมันช้าลงไปแค่ไหนแล้ว 10 frame rate ช้าลงไปแค่ไหน 5 frame rate ช้าลงไปแค่ไหนนั่นเองนะครับผมนะ ส่วนเรื่องการตั้งค่าอื่นๆนะคุณผู้ชมคือผมรู้สึกว่าMuMu เนี่ยนะครับมันสามารถที่จะปรับ Graphic Memory Usage Strategy ได้นะครับก็คือสามารถที่จะปรับเป็น Less Resource Usage ก็คือแบบว่าถ้าเราเปิดหลายจอเนี่ยครับเนี่ยเห็นปะถ้าแบบว่ามันเหมาะสำหรับ use in a multi instance ก็คือแบบหลายจอนะครับหรือว่าคอมที่แบบ low spec machine เนี่ยนะครับก็คือแบบคอมกากมากเลยนะครับก็สามารถที่จะเปิดตัว less resource usage ได้นะครับผมหรือว่าแบบ เราสามารถที่จะไปปรับโมเดลนะครับโมเดลก็คือโมเดลเครื่องนะ เนี่ยคือแอปจำลองนะครับมันก็จะมีสามารถที่จะแบบว่าปรับมือถือได้นะครับผมการที่เราเปลี่ยนโมเดลเนี่ยนะครับเปลี่ยนโมเดลเนี่ยมันก็แบบจำลองอ่ะเข้าใจว่าคือมันเรียกว่าจำลองอ่ะเพราะฉะนั้นเราแบบเราสามารถที่จะปรับเป็นโทรศัพท์ Samsung หรือว่า Realme หรือ Xiaomi หรือ Oppo หรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับซึ่งการที่เราปรับเนี่ยนะครับถามว่า frame rate เนี่ยมันมีผลไหมนะครับ มันก็มีผลแน่นอนนะครับต่อการที่เราเปลี่ยนเครื่องนั่นเองนะครับคือถ้าให้ดีเนี่ยนะครับก็อยากให้ปรับเป็น ASUS นะแต่ว่า MuMu เนี่ยไม่มีของ ASUS นะครับแต่ถ้าเทียบกับ LD เนี่ยนะครับ LD ก็คือจะมีส่วนของ ASUS ROG อยู่นะครับแต่ว่าจะมีแค่เป็นส่วนของ ROG Phone 2 นะครับประมาณนั้นนะครับเนี่ยถ้าเทียบกันดูนะผมรู้สึกว่าของ LD เนี่ยมันจะมีค่อนข้างที่จะเยอะกว่าก็คือมีของ Red Magic ด้วย Red Magic เนี่ยก็เหมาะสำหรับคนที่เล่นเกมเหมือนกันหรือว่า Black Shark เนี่ยก็คือก็สำหรับคนที่เล่นเกมเหมือนกันนะแต่ว่าเทียบกับ MuMu เนี่ยนะครับมันมีแค่ Samsung อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันไม่ได้แบบตอบโจทย์กับคนที่เล่นเกมสักเท่าไหร่นะครับอย่างแบรนด์ของ ASUS เนี่ยมันก็เจาะตลาดคนที่เล่นเกมอยู่แล้วแต่ Samsung เนี่ยนะครับมันก็เรื่องกล้องเรื่องอะไรอยู่นี่ปะนะครับก็ถามว่าแบบ ถ้าเอาเข้าจริงๆปรับ MuMu เนี่ยผมรู้สึกว่าผมอยากปรับเป็น Samsung S20 ก็พอนะครับให้มันเป็นรุ่นใหม่ก็พอนะครับเพื่อให้แบบว่ามันเป็นรุ่นสมัยใหม่นั่นเองนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับถ้าเราปรับเครื่องนั้นเนี่ยนะครับมันก็การที่จะเพิ่ม FPS นะครับหรือว่าการลด FPS เนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการที่เราเปลี่ยนโมเดลอย่างเดียวครับผมนะมันก็ขึ้นอยู่กับที่เราการตั้งค่า emulator ด้วยนะครับก็คือการตั้งค่าตัวแอปจำลองนะครับผมนะหรือว่าการปรับแต่งกราฟิกนะครับหรือว่าการใช้ ใช้ทรัพยากร บนเครื่องของเรานะครับ อันนี้มันก็มีผลเช่นกันนะครับ ไม่จำเป็นแค่ว่าเราเปลี่ยนโมเดลปุ๊บเครื่องเราจะแรงเลย หรือว่าแบบ frame rate มันจะพุ่งปรี๊ดขึ้นมาเลยนะครับคุณผู้ชม โอเค ผมก็ฝากไว้แล้วกันนะสำหรับ Mumu Player แล้วก็ LD Player นะครับ ส่วนตัวผมใช้ LD นะครับผมนะ แต่ถ้าเรื่องดีไซน์ผมให้ Mumu แล้วกันเนาะ แต่ว่าผมก็ยังรัก LD เหมือนเดิมนะครับ เป็นลูกรัก LD นั่นเองนะครับผมนะ อ่ะ โอเค ส่วนลิงก์การดาวน์โหลดแอปจำลองนะ สามารถที่จะเข้า Discord มานะครับ แล้วก็จะมีลิงก์ Mumu Player 12 แล้วก็ LD Player 9 นะครับ คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ เป็นลิงก์เว็บไซต์ของเขาเลยนะ ซึ่งผมไม่ได้เอาโฆษณาอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับผมนะคุณผู้ชม เรามาถึงส่วนของตัวรันกันบ้างนะครับ ตัวรันไหนดีครับพี่ ตัวรันไหนไม่ดีครับ พี่แนะนำตัวรันผมได้ไหม ผมอยากใช้ตัวรันแบบที่มันดีที่สุดเลยอะพี่คิดว่าตัวรันไหนดีที่สุดนะครับ ซึ่งหลายๆคนถามมา คอมเมนต์ถามมา message ถามมา DM ถามมา ถามใน Discord กันมานะครับ คือถามกันมาเยอะมาก โอเค ผมจะมาตอบให้ทุกท่านฟังแล้วกันนะ จากประสบการณ์ที่เราใช้กันมาประมาณ 3 สัปดาห์ถึง 4 สัปดาห์ได้นะครับ ผมรู้สึกว่าผมชอบ Fluxus นะครับ แล้วก็ Delta นะครับ ส่วนตัวรันอื่นนะครับ Codex Hydrogen Arceus นะครับ ผมไม่ได้ใช้เลยนะครับ ผมแค่เห็นชื่อเห็นเว็บ มันรู้สึกไม่น่าใช้แล้วนะครับผมนะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นแล้วแบบผมไม่ได้จะว่าหรืออะไรนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยนะครับก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าย้ายตัวรันไปมาปะนะครับ ผมก็แค่ใช้อยู่แค่ 2 ตัวรันนะแต่ Codex เนี่ยก็ใช้แค่บางทีนั่นเองนะครับผมนะ Fluxus ข้อดีคือยังไงนะครับ จากความรู้สึกที่ผมใช้บน LD Player นะครับ Fluxus กับ Delta ผมใช้ Fluxus เนี่ย frame rate มันเพิ่มขึ้นครับ ข้อดีของมันก็คือว่า Fluxus เนี่ยมัน support สคริปต์เนี่ยนะครับมากกว่าตัวรันอื่นๆนะครับผม เช่น Darkdex นะครับ Darkdex ก็จะเป็นสำหรับคนที่แบบทำโปรแล้วนะครับ การที่เราทำโปรบนมือถือนะครับมันทำยากนะครับผม แล้วการที่เราใช้ Darkdex เนี่ยนะครับก็คือข้อเสียก็คือว่าแบบมันทำให้บางเกมมันบั๊กนั่นเองนะครับผม ส่วนเรื่องอื่นๆนะผมไม่อยากจะเจาะลึกเพราะว่าคนที่ดูเข้าตอนนี้ก็คือแบบว่าเป็นคนที่ใช้โปรอย่างเดียวใช่ป่ะไม่ได้เป็นคนเขียนสคริปต์อยู่แล้วนะครับผมก็จะแบบไม่เจาะลึกขนาดนั้นแล้วกันเนาะสำหรับการแบบทำโปรบน Fluxus นะครับก็คือเอาง่ายๆครับคือมัน support หลายสคริปต์นั่นเองนะครับผมสำหรับ Fluxus นะครับส่วน Delta นะครับเท่าที่ลองใช้มาเนี่ยครับมันใช้ได้เกือบทุกเกมเลยนะแต่ก็แบบว่า เรียกว่าไงมันใช้ได้เฉพาะแบบสคริปต์ basic นั่นเองนะครับหากมีการใช้เรียกอะไรนะครับมากไปมันก็จะพังนั่นเองนะครับหรือว่าข้อเสียของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าใช้บางสคริปต์ไม่ได้นะครับผมส่วนที่ผมบอกว่า ใช้สคริปต์ basic นะครับแล้วมีการเรียกใช้อะไรมากไปก็คือสำหรับคนที่เขียนสคริปต์นั่นเองนะครับ สรุปง่ายๆอีกรอบนะครับคุณผู้ชมฮะ Fluxus กับ Delta ตัวไหนดีครับพี่เอาจริงๆผมแค่ อวย Fluxus มากกว่าเพราะผมรู้สึกว่าผมใช้ Fluxus และ frame rate ผมเยอะกว่านะครับเท่าที่ผมแบบ อยู่โลกเดียวกันเข้า map เดียวกันแล้วลองแบบยืนที่เดียวกันเนี่ย frame rate ผมรู้สึกว่า frame rate Fluxus เนี่ยมันได้เยอะกว่านั่นเองนะครับผมนะอันทั้งนี้นะมันก็อยู่กับคุณผู้ชมด้วยละกันเนาะแต่ว่า Fluxus เนี่ยอย่างผมพูดว่ามัน support สคริปต์มากกว่าตัวรันอื่นๆนะครับ support สคริปต์ก็คือว่าสามารถที่จะรันสคริปต์ได้หลากหลายมากกว่านะครับถ้าเทียบกับเดลต้าเนี่ยนะครับถ้ารันสคริปต์อะไรไปเนี่ยนะครับคือถ้ามันรัน ขอแค่รันติดเนี่ยนะครับ มันก็พอแล้วอะนะครับ แค่ถ้า Delta รันติดอะก็คือกูดีใจแล้วนะครับผม แต่ว่า Fluxus เนี่ยมันไม่ต้องไปคิดแบบนั้นไง ก็แค่แบบรันปุ๊บก็คือใช้งานได้เลยนะครับผมนะคุณผู้ชมสำหรับตัวรันที่ผมกากบาทไว้ทำไมมันใช้ไม่ได้พี่ พี่มีตัวรัน iPhone ให้ผมไหมนะครับ ตัวรัน iPhone ไม่มีแล้วนะครับผม ตัวรัน iPhone ไม่มีแล้ว ถามว่าทำไมตัวรัน iPhone ไม่มีแล้วครับพี่ เพราะว่า Scriptware นะครับที่คนทำตัวรันบน iPhone เนี่ยนะครับเขาเลิกทำไปแล้วนะครับผมคุณผู้ชมฮะ ส่วนตัวรัน SnapX นะครับคุณผู้ชมฮะตัวรัน SnapX นะครับเขาเลิกทำไปแล้วนะครับ ซึ่งเขาประกาศอย่างเป็นทางการแล้ว อะไรที่ผมเขียนไว้ตรงนี้เนี่ยนะครับก็คือประกาศอย่างเป็นทางการแล้วถามว่าอ่านที่ไหนได้บ้างนะครับ Channel ครับอ่านได้ที่ Discord ครับ SnapX อ่านได้ที่ เว็บไซต์นั่นเองนะครับ เขียนไปได้เลยนะครับผมเนี่ยมันจะมีประกาศอยู่นะครับสำหรับคนที่ขี้เกียจอ่านนะครับ หรือไม่เข้าใจอะไรตรงไหนนะครับ ไปดูคลิปวิดีโอ ไม่ใช่ SnapX ดิ Roblox จับมือกับ SnapX เกิดอะไรขึ้นไปฟังกันได้เลยนะครับ ซึ่งคลิป 1 เดือนที่แล้วนะคุณผู้ชมครับสามารถที่จะไปฟังกันได้เลยนะครับ ก็ผมอาจให้ฟังแล้วเรียบร้อยนะครับผมในตรงนี้ผมไม่เจาะลึกแล้วกันเนาะเพราะว่าคลิปวิดีโอนี้มันก็ค่อนข้างที่จะนานแล้วนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับผมก็มาตอบทุกๆคำถามแล้วนะครับ ถ้าคุณมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าใครถามอะไรเยอะ ผมก็จะทำคลิปถัดไปเป็นการตอบคุณผู้ชมแล้วกันเนาะแต่ว่าในคลิปวิดีโอที่แบบว่าสอนปรับยังไงให้ frame rate มันขึ้นตั้งค่า emulator ยังไงนะครับ ตัวไหนบ้างที่แบบว่าทำให้ frame rate มันเพิ่มขึ้นได้บ้าง ผมก็จะทำคลิปให้กับเฉพาะ member นะครับ หรือคนที่สมัครสมาชิกช่องมานั่นเองนะครับ สามารถที่จะสมัครมาได้ 50 บาทนะครับต่อเดือนนะครับผม ใครสมัครแล้วได้เข้ากลุ่มด้วยนะครับผม แน่นอนว่าผมทำคลิปนี้มาใช่ไหมตอนแรกผมปิดกลุ่มไปแล้ว แต่ว่าผมขอเพิ่มอีก 5 คนแล้วกัน ใครสมัคร 5 คนแรกครับผมให้เข้ากลุ่มเลยนะครับ ตอนนี้กลุ่มมีมากกว่า 100 คนนะครับ สามารถที่จะแชทพูดคุยกับผมได้นะครับ หรือว่าคุยอะไรก็ได้ถามอะไรก็ได้นะครับ ก็จะมีคนตอบให้แน่นอนนะครับผมนะ แล้วก็คลิป member นะครับผมมีสอนเยอะมากเลย ไปดูกันได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมหรือจะปรับแรมหรืออะไรก็ตามนะครับ ผมทำมาเยอะแต่ว่านานๆทีก็ทำทีอะเนาะนะครับผมแต่ว่า ช่วงเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ ในช่วงคริสต์มาสเนี่ยผมจะทำคลิปสอนตั้งค่า Emulator ให้คุณแน่นอนนะครับผมนะไปสมัครกันได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ต้องขอบคุณร้านเสียไม่ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ที่เขา จ่ายสปอนเซอร์มานะครับ ไปซื้อเขาด้วยนะ ผมย้ำไปซื้อเขาด้วยใครที่อยากเล่น VALORANT กับผมนะครับ ช่วงเสาร์อาทิตย์นี้ผมจะ stream VALORANT คุณมาเล่นกับผมได้เลยนะครับ ไปซื้อ ID มาเล่นซะ แล้วผมก็จะมีแจกด้วยนะครับในไลฟ์นะครับ ก็คือของร้านเสียไม่ได้เนี่ยเขาจะมี ID ไหมผมก็จะแจกให้ใน stream นะครับ กดติดตามผมไปได้เลยนะครับผมนะคุณผู้ชมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับผมนะ สวัสดีครับ